ถ้าเอาข้าวเหนียวจิ้มกับดองอีปูดองจ้ะ ปูดอง ปูนาดอง นี่มัน จิ้มนะคะ แซ่บ ดองเองจ้ะ ปูนาดองเอง อร่อย มัน มัน นี่ แซ่บ เคยกินบ่ เคยกินบ่ จ้ำดองปูนา ปูนาดอง จ้ำมัน แซ่บมากเลย อร่อย อย่าบอกใครเลยว่ามันอร่อยมาก